แล้วก็ที่สำคัญตัวเบาะเขาจะมีปรับร้อนเย็นให้ลูกค้าด้วยนะ ประหยัดไป หนึ่ง ล้านกับคันนี้เลยค่ะ Toyota Camry Hybrid โฉมปี สองพันสิบเก้า ค่ะ มาในราคาสุดพิเศษ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ออกห้างอยู่ประมาณหนึ่งล้านแปดแสนบาทนะคะ บอกเลยว่าวันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ตัวไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่าง ในส่วนของแม็กมาพร้อมกับยางปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ แม็กขอบ สิบเจ็ด ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะ ตัวนี้ ตัวเปิด สี่ ประตูของเขาจะเป็นโครเมียม เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันบ้างดีกว่าค่ะมา จุของแบบจุใจแน่นอนค่ะลูกค้าขานะ เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นภายในกันค่ะว่าคันนี้เขาให้อะไรมาบ้างไปชมกันค่ะปะว้าว นี่เลยเรามาดูภายในกันค่ะลูกค้าอันดับแรกเลยนะคะ เป็นตัว push start ค่ะลูกค้า แล้วตัวนี้นะคะเขาก็จะมีตัวซันรูฟมาให้ลูกค้ากดค้างไว้สักนิดนึงนะคะ นี่เลยเป็นแบบออโต้เลยค่ะลูกค้า ตัวเบาะนะคะ เบาะจะเป็นสีเบจสีครีมปรับไฟฟ้าคู่หน้าสองฝั่งตัวจอนะคะ เป็นจอฝังเดิม standard จากศูนย์เลยนะคะ ลูกค้าเกียร์ออโต้นะคะที่ได้มาแล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะ แล้วก็ที่สำคัญตัวเบาะเขาจะมีปรับร้อนเย็นให้ลูกค้าด้วยนะสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็มีที่พักแขนนะคะ ด้านในจุของได้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะลูกค้า มาในส่วนของด้านหน้าบ้างดีกว่าพวงมาลัยนะคะสามก้านทรงสปอร์ต multifunction มี paddle shift ด้านหลัง เดี๋ยวเราไปลองนั่ง feel ด้านหลังดูค่ะว่าคันนี้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันค่ะปะมาค่ะในส่วนของด้านหลังบ้างดีกว่ารถระดับพรีเมียมขนาดนี้นะคะ นี่เลยนั่งด้านหลังแบบสบายๆเลยนะคะ โหมดแอร์แยกกันหน้าหลังชัดเจนเลยค่ะ ลูกค้าขาและที่สำคัญเขาสามารถควบคุมสั่งการนะคะ จากพักแขนด้านหลังนะคะ ในส่วนของม่านด้านหลังควบคุมได้เลยนะคะ ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังส่วนตัวม่านด้านข้างนะคะ เป็นแบบ manual นะคะ มีสองฝั่งซ้ายขวาเลยค่ะ ลูกค้า ใครที่หาไว้ใช้งานยังไงตอบโจทย์แน่นอนนะคะ สนใจนะคะ Toyota Hybrid Premium คันนี้นะคะโฉมปี สองพันสิบเก้า ราคาสุดพิเศษ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เจ็ด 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 สี่ หรือเข้ามาชมรถได้เลยที่ดีมคาร์บายกฤษฎากู๊ดคาร์ฝากไว้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย